ตาเอสบายดีปะลูสบายดีคุณตาคุณยายนั่งดูเมตุบบบสบายดีเดอ้อเออเล่เห็นเขาใช่หากับเมือ่อแต่บนลงขีดตั้งแต่เมื่อมาแต่หาหมอเพิ่หน่อยอ๋อไม่เคยเห็นเลยลิงเจ้าคือบนเขานางในลูก <c oughs> แกเีย้ขาไปเห็นแม่ใหญ่แก้ให้สัะกะซื้อผ้ากาันฮุบเครื่องฮุบคล้องออกหน้าพี่น้องเอ้ย Icana, อันท<อ>ี่ฮุบออกลำบะแมนยังได้เอาออกไปซักเต็มล้ำโหลดพี่น้องเครื่องมาแต่ห้องหมอเครื่องนงเครื่องยังซ้ำมาปี้เมื่มีเวลาซักที่บ้านคดิซักที่บ้านกันได้ตายกันยังบ่แล้วมอไหลลิงลิงอันเป็นประตูนะเอาไปลากจูน้านหนักมีแค่เมยก็เลยว่าสิออกแฟนสักแฟนโซลาเซลล์กูมองบอร์้เชียคาไฟกู จักน้อยอันซักยี่บาทจัะน้อยค่ะพายอันเสียค่ะไปเดี๋ยวและสองสำมล้านอีกประตูมีตู้น้องบุญไปหน้าเด้เอมื้อบ่ายอันใจออกมาฮอดหน้าแล้วปะลุงเอ้หุ่นออกมาก,ก็นอนหลินโทรศัพท์พเฉยตากแดดพิงแดดบอก มาพิงแดดเชยแก่เครื่องออกมาเต็มกระตาเต็มรถน,นี่ยังบริมฤทธิ์ได้หน่ทั้งเครื่องทั้งพุยทั้งเขาปูพี่น้องเลยทั้งเขาทั้งน้ำพุยมาไหวอันมาไหวบาน ปีนี้ว่ะสิพากันเห็ดหน้าปังหน้าแซงพี่น้องเสดายโซลาเซลเพราะว่าที่คุณยายทั้งไว้หายกยานมันมดคุณไวเนาะยามันมดอายุบริใายงานยันถิ่มละล่าก็เลยบื่อเห็ดปีนี้จังได้ก็บื่อเห็ดูแต่พอหายแร่มาอันมาเถิกหน้าให้เนาะพันลุ่มเถิกหน้าพันลุ่ม จะได้ไฮน้อยก็เห็ดเป็นให้ใหญ่มาลิ้ยงระดีใจเมื่อคิดว่าเพิ่นมีเงินพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเถิกให้เถิกหน้าว่าซันว่าอันว,ว่าแล้วเหรอวะเขามาดูดหน้าเลยเด้อเผาใจค่ะอันใจอันเจ้างัวเด้อขายมาให้กล้าวว่ะซันนะ <c oughs> โอ้ยอ่อนโยบหลดงัวแห้งกับโบเป็นราคาผู้จาัาสีขายจักโตจังสีจูบเงินลาวแบบนี้ หมื่นหมื่นสี่หมื่นหเราว่าหมื่นหะจสะพอต่อได้เท่าใดสิคายักโตงงวพตวละสามสี่พันเท่ะนะงวบเลเป็นราคาคายักโต้จังสิจูลบลาบานี้ย้ายเมื่กระหอดปรจุ แล้วกําลังมาเฮ็ดหมาเฮ็ดหลายมื้อนี่แหละแล้วก็ยากเวียกแล้วก็มาเฮ็ดใหม่อีกนี่นาสิมาซ้ํามื้อนีมาเก็บงานเบลยังบ่ทันได้ลงไปเลาะเพิ่นว่าเอาพันลุ่มซะก่อนเงินบ่มีก็เลยเอาอันพันลุ่มให้มันแล้วแล้วก็ให้งัวมันออกแม่แพ้ลูกก็จังเอาพันเถิงเพิ่นว่ายังบ่ได้แล้วกับการดุดนาพี่น้องเมื่อยนี่บ่มาแล้วเมื่อย เบิ่งมีบุญนแห้งเมื่อยมาเบิ่งมีหุญนแห้งเมื่อย <c oughs> ตื่นแล้วออกมานาแซ่บบ่กินข้าตวต้มนะลูกกินข้าวต้มกล้วยแซ่บบ่ไม่ใหญ่ซื้อข้าวต้มกล้วยมาให้ไม่สปเอาน้าให้กินเด้อกินมะเกี้ยงบ่ไม่ใหญ่เนะี่ยลงตลาดซื้อมะเกี้ยงมาให้ร้านซื้อข้าวตม้มมาให้ร้านซื้อมะม่วง mẹ gì bé ăn áo nam mà hải thao kín đâu bưng bơ bưng nang cáp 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 nang <laughs> thang kín thang bưng ui lôm mai vậy cứ siyền หูทั้งกินทังเบิ่งเอ้ยนะอยู่ว่าแหละหัวกินังเบิ่งมีความสุขขนาดมีบุญอะกินลูกกินอะยัดอะมมมอมมมมอมมมมมมม ม,ม,มดูดกินอ่นี้อืม,อมแทบ เห็นแล้วได้ขมาป,ปูสาดปูผาตังลงมากแต่ปูออกมาสักผาอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยสบายกันเนาะน้ำแตกจกจวกอยู่นี่ใครก็สิสักอยู่เฮื่อให้เปลีองน้ำเปลี่งนไฟเดือนละสองสลาล้านโหไปขายไพ่ไปลิงยอมน้องขายไพ่ผาเมืองเล่าเลยใส่ไพ่ซ้ำเก่าแต่ว่าขืนไล่ทบเก่า แต่แล้วแล้วก็ไล่ลงหนีเลยนี่เหตุพราะว่านเขาเลยเออคนว่านน้ำย่านน้ำบอ่อพอนะบ่อเอาบอ่อแถวนี้นะไฮเงย์แทนยู่อะไรหักคนย่านมันบอ่อพอย่านน้ำบอ่อพ่อไปสัน่นเอาแต่แถวนี้ป่าเอาแต่เขตนี้ลุ่มฮ้ามองไอ้แรดดุษ จากสีสำได้แล้วโอ้ยน,น้ำมีสามบ่อหนึ่งมีลิงก็เลยว่าหายอันบอแสงไทยสิดีปลูกนั่นปลูกนี่ใส่ให้มันแหงเลยให้เาหยกหล่องหายหยกหล่องเลยจังสีปลูกจากปีได้ได้ไดนอสิดีดูดพันธุ์เทิงนี่ ดูดผ่านเทิงนี่พอดีเลยได้หายใหญ่ๆเลยเอาเฮ็ดลูกเฮ็ดอ้าวโอ้ยโหสิวัยเสียสาเออเออแต่การลิงซาได้คนหัวแบบนี้นะโอ้ยคนเก่งสักเสื้อผ้าตัวเองก็เป็นโอ้ย ซาัวอาเดอบอัดนี้อื่นไปหงเฮียนได้มันจันเป็นวัดยังบอ่อไข้ร่มและะ้วก็แดดแดดแล้วก็ล่มได้มาแดดสองมือละ่ะเอาเฮ็ดแล้วอันเอาเนื้อเส้กันตาน่ะพัดยูโรด กร,ร,ระซาหัวอะไรไปหลดเดี๋ยวเนี้ยาหัวมายางลงมาน้าผัดน่องกะหายยิมเปเปอร์ยังเดี๋ยวนี้ฮึคือยิมเปเปอยอยู่มีบุญเฮนนี่แห้งกะสิเต็กแล้วนี่ ผู้นำแห้งกระโดดโอ้ยเฉได้หุบสะ้มสามาซักหน้าแะไรบบบน,นี้บ่ายใส่ไผ่พินาใส่ตะไผ่อยู่บ้านอันอยู่บ้านใส่แต่ไผ่อยู่นะบคุคคลใส่อันนี้ก็ห่มคักอะไรถ้านหน,นานะจะเอาผ้าตังเก่านะแม่มาปูมันจะโมเปื้อนเหรอ โอ้ยเป็นตามีบุญหาเซน้ำได้เดวนีลยบ่อบ่อและเป็นวัดไปไหนเล่นน้ามันสิตืมเพ่ยังบ่าเศร้าสอนน้ำเลยแตกจบจบเย็นนี้นะเย็นเย็นได้หะ ควยแล้วยังบ่ทันแล้วสาหัวลูกช้าเมื่อกระตุ่หันเดอ้อน้ำตะคองก็ยังเต็มอยู่อีแม่อันนี่เรียล,ลก็เปิดลุ้งหนีลุล้วนี่ให้มันเต็มไว้ทั้งนี้ก็มีนม้ำตะคองต,ตัวนั้นก็นมีน้ำให้น้ำโบกมีลิงซีออกมาความคืดว่าลิงเอาสีออกมาน่ะเองพี่น้องเอ้ยปีนี้บ,บริหารทัอพอเฮ็ด เหตุกับเบาแสงนี่เพิ่นกับมาไทยให้แล้วแล้วเพิ่นกับไปเวียเพิ่นวันนี้ห้ายู่ห้ากินเพิ่นละไทยนาให้แล้วละข้แม่ในอีกจักบอ่อหนึ่งนี่บอ่อหนึ่งสองบอ่อนี่คือสีคือสีถั่วเมื่อทงในวางนี่อันนี้ น้ำบางบ่อกับบ่อแห้งบ่อน่ะแห้งบ่อแห้งถึกน้ำมองบ่อแห้งแกออกลูกอาบน้ำแม่ว่าออกไปแล้วได้หมอนะอาบน้ำได้บ่มีโอ๋ ออหมุดลงรถโอ้ยโอ้เย็นเด้มีแหงเน้ลงหมอลนลิ้งลงหมอรอเข่าหมอลนหม้อมมนเต็มแร้วม่ถอดไม่ได้แล้วเท้าเข้าเข่าหมอนะเออไอ้เย้าขึ้นมาอีกอย่ามันงายลงฮะดึงขึ้นมา อเอาที่สบัยโหลดมานี่เขาก็ซ้ำเขาหมอ้อโอ้มีแหงเลเสื้อผ่านะเอาแล้วบอฮะอาไะ สะพามาเปลี่ยนเอาละอมันโมเมนต์ยาซสหัวลูกตัวนี้ตัวลุ่มนะตัวลุ่มนัน่ะตัวเป็นซองนะจิกจุ่มน้ำกันเออซะ บีบได้ไลนยังซะชำนัน้นบ่อพองปุ๊แป๊บเดียวเต็มหม้อเลยส้มทำแม่อยากออกมาซักดีหน้าค่ะะมาเมกไก่หาวาเลยพนะี่น้องเมลิ้งขอจบคลิปดเดอ้อฝากเป็นกำลังใจให้เมลิ้งนอทุกคนไปแล้วสบายดีสบายดี